สวัสดีครับมื้อนี้สิพามาแกงหน่อไม้พี่น้องไปตลาดมาได้หน่อไม้มาสองหน่อนี่เบิ่งพี่น้องรู้จักบ่เท่าใดนี่เจ็ดสิบบาทนะพี่น้องสองหน่อนี่ ซื้อญ้อนว่าอยากกินผู้ใดอยากรวยไปปลูกหน่อไม้ขายพี่น้องนี่สองหน่อเจ็ดสิบ ครับได้แกง แล้วก็ได้เห็ดบดมานำถุงหนึงครับห้าสิบบาทเห็ดบดนี่ไปตลาดมื้อนี้ เดี๋ยวเราจะมาแกงหน่อไม้ใส่เห็ดบด ห้าสิบบาทก็ได้หลายอยู่นี่เบิ่งล้วนนะ แกงหน่อไม้สูตรเด็ดครับ ใส่ข้าวเบียร์ลงไป แล้วก็ตามด้วยปลาแดก คลุกเลยพี่น้อง ฮ้อนได้ที่แล้วเราก็เอาหน่อไม้ลงครับเนี่ยหน่อไม้ที่เราต้มไว้พี่น้อง หน่อไม้ได้ที่แล้วใส่เห็ดครับนี่เห็ดบด ใส่เห็ดบดลงไปพี่น้อง ตามด้วยผงนัว แล้วตามด้วยน้ำปลา แล้วเราก็ใส่ผักอีตูพี่น้อง หรือว่าดอกแมงลักเห็ดสุกแล้วก็ใส่ลงไป คน แค่นี้ก็สุดยอดแล้วพี่น้องเรียบร้อย สูตรพ่อครัวขี้เมา ปิดท้ายพี่น้องจักโบก